สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
ประกาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังอ่อน ลักษณะเช่นนี้นะครับก็สิเฮ็ดให้มีอากาศเย็นในตอนเช้า แล้วก็มีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับ ส่วนหลายก็จะไปเน้นทางตอนล่างของภาคนะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็สิเห็นได้ว่ามื้อนี้ท้องฟ้าก็ค่อนข้างที่สิปลอดโปร่งนะครับ เมฆปกคลุมเป็นบางส่วนนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ก็บ่ทันพบกลุ่มฝนนะครับ ของสกลนครเช่นกันนะครับก็บ่ทันพบกลุ่มฝนครับ ครับมื้อนี้ก็มีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ มีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับ ก็ส่วนหลายก็อยู่จังหวัดเลยกับชัยภูมินะครับ อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงกลางคืนถึงเช้านะครับ อ่า อยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับผม ครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับดูแลรักษาสุขภาพในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับก็สำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน